มื้อนี้สิมากับเมนูหมูกรอบนะคะ เปิดไปทางใดก็หมูกรอบ ไปทางซ้ายก็หมูกรอบ ไปทางขวาก็หมูกรอบ ปัดหน้าปัดบนก็หมูกรอบนะคะ ก็เลยสิมาเฮ็ดหมูกรอบกินค่ะ มื้อนี้เฮ็ดหมูกรอบเทื่อแรกค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายมากเลยค่ะ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละค่ะ หรือว่าแอร์ การทำหมูกรอบครั้งแรก ครั้งแรกนะคะ ประสบความสำเร็จเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ไปซื้อหมูมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาหนังนะคะ แช่กับ อ่า น้ำส้มสายชูนะคะ เอา เอาด้านหนังนะคะ แช่ไว้นะ ประมาณ อ่า ห้านาที สิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ออกมาซับน้ำนะคะ ซับน้ำแล้วเราก็เอามาเข้าหม้ออบค่ะ ตอนเข้าหม้ออบเนี่ยบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ลืม <laughs> ลืมถ่ายคลิปค่ะ แต่ว่าขั้นตอนก็สิบอกตามที่ ที่เฮ็ดนะคะ พอเราซับน้ำ อ่า ออกจากหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเข้าหม้ออบนะคะ เอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะ เปิดไฟเบาค่ะ ประมาณ อ่า ร้อยองศานะคะ ประมาณ สามสิบนาทีค่ะ แล้วก็เปิดอบไว้นะคะ เบาๆคลอไว้นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ บัดนี้พอได้ พอได้ที่ร้อย เอ่อ สามสิบนาทีแล้วเราก็กลับด้านนะคะ เอาด้านเนื้อขึ้นค่ะ ประมาณเพิ่ม เพิ่มไฟไปประมาณร้อยยี่สิบองศานะคะ ประมาณจักยี่สิบนาทีนะคะ ถ้า ถ้าจำบ่ผิดนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ถ้าจำผิด แล้วก็บัดนี้พอมันได้ครบยี่สิบนาทีเราก็พลิกกลับขึ้นมาค่ะ พลิกเอาด้านหนังขึ้นมาอีกนะคะ ยัดเข้าไปหม้อทอดใหม่นะคะ ยัดเข้าไปใหม่ก็บัดนี้เพิ่มไฟสูงๆนะคะ เพิ่มไปร้อยแปดสิบนะคะ ประมาณ อ่า สามสิบนาทีนะคะ แล้วก็เราก็เที่ยวเปิดเบิ่งว่ามันพองไปนะคะ เอ่อ พอมันพองแล้วเราก็เอาออกมานะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ออกมาดูดีเลยค่ะ คันเรื่องเวลาก็ถ้าจำบ่ผิดก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ เรื่องเวลาของการอบหมูอาจจะผิดพลาดบ้างก็ได้นะคะ ผู้คนเอาไปเฮ็ดน่ะคืออาจจะเปิดเบิ่งนะคะ พอมันแห้งๆก็เอาออกมากัดมาหั่นเบิ่งก็ได้นะคะ อาจจะบ่ตรงเป๊ะก็ได้ค่ะ เพราะว่านี่ก็ลืมนะคะว่าใช้ไปจักนาทีนะคะ เที่ยวเปิดเที่ยวส่องคือกันนะคะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปไว้หลายมื้อแล้วนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็สิมาหั่นหมูกรอบให้เบิ่งนะคะ ว่าข้างในมันเป็นจั่งใดนะคะ ข้างในมันก็สุกสวยนะคะ เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ในการทำนะ รวมๆแล้วเนาะ ได้หมูกรอบมาก็สิเฮ็ดเมนูนี้เลยค่ะ กระเพราหมูกรอบนะคะ อยากกินกะเพราหมูกรอบค่ะ ไปทางใดก็หมูกรอบหมูกรอบ เห็นเขาเฮ็ดแบบจิ้มน้ำจิ้มสีดำ น้ำจิ้มซีฟู้ดจั่งซี้นะ บ่ค่ะ ทางนี้อยากกินแบบผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ ซื้อกินแบบเขาเจ้าอยู่ แต่มันบ่สะใจนะคะ มันบ่กรอบปานใด เหมือนเขาเจ้าผัดมาแล้วมันเหี่ยวๆนะคะ มันบ่กรอบเด้งดึ๋งสู้ฟันเรานะคะ มาทำกินเองดีกว่าค่ะ สูตรนี้นะคะจะปรุงน้ำ อ่า ผัดซอสกะเพราก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาหมูลงไปคลุกนะคะ การทำซอสกะเพราก็เหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปเลยค่ะ รสดีชูรสน้ำตาลนะคะ เอาพริกกับกระเทียมไปคั่วให้หอมนะคะ คั่วหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสค่ะ น้ำตาลนะคะ ซอสหอย ซีอิ๊ว อิหยังเราก็ใส่ตามที่ ที่เขาเจ้าเฮ็ดกะเพรา เราก็น่าจะรู้ๆกันนะคะ ซอสกะเพรามันก็ประมาณนั้นนะคะ อาจจะเพิ่มน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบมีน้ำซอสแบบฉ่ำๆนะคะทุกคน คั่วๆไปให้มัน อ่า เครื่องปรุงมันละลายแล้วก็หอมดีนะคะ หอมดี แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำจักหน่อยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปก่อนเลยค่ะ กลิ่นมันจะได้ออกมานะคะ พอเราใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยหมูกรอบนะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ มันสิ มันสิเหี่ยวนะคะ ถ้าเราผัดโดนเลยค่ะ ลงไปคลุกกับซอสแป๊บเดียวค่ะ เอามาราดใส่ข้าวได้เลยค่ะ เห็นบ่ทุกคนค่ะ ง่ายๆค่ะ เฮ็ดแบบซอสสำเร็จไว้นะคะ สูตรนี้แซ่บนะคะพี่น้อง แบบว่าหมูมันก็ยังกรอบนะคะ เทคนิคก็คือใส่หมูทีหลังนะคะ อย่าเอาลงไปผัดก่อนนะคะ นี่คือเทคนิคเฮ็ดกะเพราหมูกรอบนะคะ ผัดน้ำซอสให้มันอร่อย ชิม เราก็ชิมรส อ่า ซอสของกะเพราก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย อ่า หมูกรอบทีหลังนะคะ ใบกะเพราก็ใส่ลงไปทีแรกเลยนะ ให้กลิ่นมันออกมา แล้วก็ใส่พร้อมกับหมูกรอบอีกทีหลังอีกนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ กะเพราหมูกรอบเน้นๆมาเลยค่ะ เฮ็ดกินเองมันก็ฟินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ แซ่บพร้อมนะคะ